ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะขณะนี้อยู่ที่คลอง ร.1นะครับ ท่าช้างอำเภอบางกล่ำนะจังหวัดสงขลาแล้วก็มาดูบรรยากาศน้ำนะคลอง ร.1ที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะได้ กระแสรับสั่งในการทำโครงการผันน้ำนะ บายพาส คลอง ร.1นะนี่ฮะรับได้เยอะมาก ค่ะนาแค่2 วันนะ FC 3 วันรับได้นะ4 วันท่วมนะแต่ว่าวันนี้ที่หาดใหญ่นะ ระดับน้ำฝนตกนะ FC หยุดตกแล้วนะ FC หลังจากนี้ก็นะน้ำที่ระบายจากทุกที่นะก็จะลง คลองบายพาส ร.1ตรงนี้นะแล้วก็ตรงไปถึงประตูน้ำ แล้วก็ไปถึงทะเลนะได้เร็วขึ้นนะไม่ต้องผ่านในใจกลางเมืองหาดใหญ่นะครับ ก็ถือว่ารับได้อีกเยอะนะ วันนี้แค่2 วันเท่านั้นเองนะ2 วันนะ ผมขอแค่3 วันก็ยังเอาอยู่นะ3 วัน 4 วันก็เอาอยู่นะมาดูขอบของ เนี่ยฮะขอบของ ตรงนี้นะ นี่ความสูงประมาณ 6-7 เมตรนะผมเคยเห็นตอนที่มันแห้งนะ มันจะมีรูปตัววีอยู่ตรงกลางนะพอน้ำล้นมันก็เต็มคลองตรงนี้ไปเลยนะ ก็ถือว่า ผ่านนะครับครั้งนี้นะบางตำแหน่งกำลังสร้างอยู่นะครับยังสร้างอยู่แต่ว่าพยายามเอาขอบนี้เป็นหลักก่อนนะเพราะว่าน้ำมา เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฝนตกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะต้องเอา ขอบเอาไว้เอาก่อนนะตรงกลางค่อยนะที่ผมสังเกตนะ ก็ ขอบคุณนะครับที่กดถูกใจดูข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะ นี่พามาดูนะคลอง ร.1ยังรับได้อยู่นะที่ นะอยู่อำเภอบางกล่ำเนาะอยู่ใกล้กับอำเภอหาดใหญ่เนาะ นี่ ก็วันนี้วันที่2นะฮะวันพุธวันที่2 ธันวานะ พายุมาวันที่30นะพฤศจิกายนถึงวันที่4นะฮะแต่ว่าขณะนี้ที่นครศรีธรรมราชครับน้ำยังท่วมมันอยู่นะฮะ ในเมืองนะแล้วก็ น้ำป่าจากคีรีวงศ์กำลังไหลเข้าสู่เมืองนครศรีธรรมราชนะก็เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ FC ทุกคนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะบรรยากาศที่นี่นะ อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะพามาดู การสร้าง เขื่อนขนาดใหญ่นะณ คลองนะขนาดใหญ่ เป็นโครงการที่ เป็นแก้มลิงนะที่แก้ปัญหา เป็นการแก้ปัญหานะน้ำท่วมหาดใหญ่ครับแล้วก็คลองนี้นะ หาดใหญ่รอดมาหลายครั้งนะจาก อุทกภัยนะฮะ ฝนตกน้ำท่วมนะ แต่ว่าบริเวณรอบนอกก็ยังมีน้ำท่วมมันอยู่นะฮะ ขอบคุณนะครับ